เราไปดูท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีกันบ้างครับก็มีการเร่งฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มครับให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันโควิด -19 นายสุคนนะครับสุวรรณศักดิ์สินนะครับในอำเภอเมืองชลบุรีให้การต้อนรับประชาชนที่ทยอยเดินทางมารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มครับซึ่งการฉีดวันนี้ครับจำนวนทั้งหมดก็คือ 1,100 คนที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โดยประชาชนครับเข้ามารับบริการต่างบอกว่าดีใจนะครับที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้วก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรียังมีการทรงตัวนะครับตัวเลขเฉลี่ยประมาณวันละ100 กว่าคนทุกวันครับนอกจากนี้ทางจังหวัดชลบุรีก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อชุดตรวจ ATK หรือว่า Antigen Test Kit นะครับจำนวนกว่า 50,000 ชุดเลยทีเดียวโดยจะนำไปมอบให้กับเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ของอำเภอเมืองชลบุรีเพื่อนำไปสุ่มตรวจตามพื้นที่เสี่ยงต่อไปครับหากพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็จะส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามนะครับหากมีอาการที่ไม่หนักก็จะให้อยู่ที่ศูนย์พักคอยเพื่อรอดูอาการอย่างไรก็ตามนะครับก็อยากให้ประชาชนเนี่ยการ์ดไม่ตกครับควรปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อลดการแพร่ระบาดโควิด -19 ครับ นอกจากนี้นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพระครับร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับก็มีการบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเช่นกันครับซึ่งการฉีดครั้งนี้ก็เป็นการฉีดเข็มที่ 1 ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวนกว่า 2,757 คนโดยมีนายสมศักดิ์เกตวัฒถาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มาร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนโดยแยกจุดบริการตามกระทรวงสาธารณสุขทั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิจุดตรวจสอบรายชื่อจุดลงทะเบียนรวมไปถึงจุดฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็จุดรอพักดูอาการเพื่อลดความแออัดในการให้บริการครับแล้วก็จะเร่งฉีดให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงเพื่อที่จะเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุด